สวัสดีครับทุกคนฮัลโหลไนโอลาสวัสดีครับใครไปก็ชบอบป๊อปมาบ้างกลับไปหรือยัง เออต่วยองครับใครบาก็ช็ชอบป๊อปมาบ้างสวัสดีวันอาทิตย์ครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับเกินอนี่ผมจะบอกว่าแบบ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคือเนียฮาคือแบบแจ็กกี้นี่คือวินาทีสุดท้ายเลยทุกคนคือไม่ได้ซ้อมนะไม่ได้ร้องพิทีไว้ใจร้องหน่อยว่าจะไม่หลอกกันเหมือนตอนแรกแบบว่าเหมือนแจ็กกี้แบบติดงานขึ้นไม่ได้แต่ว่าแจ็กกี้ว่างพอดีเออก็เลยแบบเฮ้ยแจ็คก,กี้ไม่ได้ ขึ้นเลยต้องขึ้นเดี๋ยวนี้ต้องมาลองด้วยกันเ <c oughs> <c oughs> พราะว่าตอนแรกตอนแรกเหมือนจะเกรียดติดงานไงแล้วเอา้าจะกี้เริบอกเออไม่ได้ลองพอคิวไม่ได้แต่ว,ว่าไม่ได้รับนี่เลยบอกว่าน้องไปใส่หูฟังเตรียมไมค์ขึ้นมาลองเพลงด้วยกันเลยจะไม่แมชชีนหรอทิง้งผู้ตรง 我刚刚说的，今天的舞台在最后一个歌，我唱那个哪位姐妹老公去啊，好高高声音的歌，然后一开始杰克没有空，但是那今天他有空了，所以我要他。 在我一样的舞台一起唱歌所以今天的舞台没有没有训练คิดถึงอะไรพี่โตสวัสดีครับคิดถึงอะไรเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เรากลับก่อนเรากลับก่อนมิเจไปแล้วลูกคนผม นี่คือบ้างผมเองสวัสดีคุณนธนลนนะครับคุณธนลนผมดูคุณอันนี้พูดนี่ดีมากเลยว่ะถอกอะอืมจิิงจาคัตปาน,อน้อยเงาเหรอครับพี่ตาอุศลัญซัม t ซ a n k y o มาหาล้านคุณไหนผมวะผมเป็นลานเนาะสิบหกรวมตัวอยู่มาไหมเฮ้ยวันนี้เหรอไม่ไหวว่ะวูนนี้ทำง,งานเช้ามากเลยโยแจ๊ก,กี้เนี่ยแจ๊ก,กี้มาแล้วท่ไมเพราะว่าตอนแรกแจ๊ก,กี้มีงานแจ๊ก,กี้ก็เลยแบบไอ้ขึ้นไม่ได้แต่แจ๊ก,กี้ว่างแล้วก็เลยแบบชวนทันทีเลยเลยแบบว่าเกิดมาเป็นแบบนั้นนี่แจ๊ก,กี้เก่งมากเลยนะ แบบเอ้าเราเอ,าเอา้าจักรี้อยู่ตรงนี้นี่ไม่ได้ต้องมีจักรี้เพราะว่าสเตโฟโคคุณบอลสวัสดีครับคุณจะมาเตะบอลไหมครับแฮมสติงผมเดทไปแล้วฮะวันนี้ผมทำงานด้วยแฮมสติงอยุเด็กินนื้ คุณยังออกมาไม่ได้เหรอครับผมไหวตัวทันไงครับคุณรู้หรือเปล่ายังเลยครับผมติดหนึบนะฮะตอนนี้คุณต้องรู้เอาไว้ว่าศูนย์เศรษกิจเนี่ยคุณต้องรีบออกมาก่อนที่ทุกอย่างมันจะเสร็จผมติดจากโอลิมปอสมาแล้วไงแย่ล้วมีประสบการณ์อโอลิมปอสผมอยู่จนจบเลยจบเท่ากับปีสี่แล้ปีห้าใช่อันนั้นคือรถโล่งมาก Okay, เมืนปีหน้า,เ,าเดี๋ยวตกี้วันนี้ได้ได้ขึ้นไปร้องเพลงกับพี่เตูอนะ่เนี่ผมก็ดีใจที่ได้ร้องเพลงกับคุณคุณเก่งมากวันนี้ผมเพิ่งชมคุณไปว่าจริงๆตอนแรกเหมือนเหมือนคุณแบบว่าไม่ว่างไงคุณเลยร้องไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คุณว่างแล้วก็เลยแบบพ้ยชวนขึ้นมาทันทีเลยดีใจมากๆที่ให้โอกาสผมเฮ้ยมาเนี่ยมาชมเต <c oughs> ๋แต่เพราะว่า,วาไม่ไม่เคยร้องด้วยกันสามคนไง งานที่ได้มารวมตัวกันก็เลยแต่ว่าดีใจที่ได้ขึ้นไปร้องด้วยอทุกคนน้องจิ๊กกี้เดี๋ยวพี่ต้องไปละเจอกันจ้าบาย<ป>แคปลูกแคปลูกกี้ขอแคปหน่อยนรบรมสองขอบคุณครับแ้นครับพี่ตาโห